สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาสังคมศึกษานะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้างรายได้และการประกอบอาชีพกันนะคะ เดี๋ยวเนื้อหาในบทเรียนเราไปดูกันเลยค่ะ อาชีพ ตัวอย่างอาชีพนะคะ อาชีพพ่อค้า อาชีพแม่ค้า อาชีพตำรวจ อาชีพครู อาชีพพยาบาล อาชีพหมอ หากนักเรียนอยากมีเงินมีรายได้นักเรียนต้องทำอย่างไรคะ อ่ะ คิดดูนะ เช่น เราก็ต้องทำงานหาเงินเพื่อแลกเงินใช่ไหมคะ แล้ว อาชีพที่นักเรียนใฝ่ฝันคืออาชีพอะไรกันเอ่ย เพราะอะไรถึงอยากประกอบอาชีพนั้นๆ ครูอยากให้นักเรียนลองนึกนะคะ ว่านักเรียนอยากประกอบอาชีพอะไรเมื่อโตขึ้น แล้วก็ครูอยากทราบว่าอาชีพที่นักเรียนกล่าวถึงนั้นเป็นอาชีพที่สุจริตหรือไม่อย่างไร การประกอบอาชีพก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวนั่นเองค่ะ หรือความหมายแบบละเอียดของการประกอบอาชีพนั้นคือ เป็นการทำงานหรือทำกิจกรรมใดๆ ที่ก่อให้เกิดผลผลิตและบริการ เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงชีพตนเองและครอบครัว อาชีพที่ดีจะต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม และเป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ เราไปดูตัวอย่างของกิจกรรมการประกอบอาชีพนะคะ ขายผักขายผลไม้ก็คืออาชีพหนึ่งค่ะ ร้านขายกาแฟก็เป็นการประกอบอาชีพค่ะ รักษาคนไข้หรือคุณหมอคุณพยาบาลนั่นเองค่ะ แล้วก็สอนหนังสือก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการทำไร่ทำสวนนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็นการประกอบอาชีพค่ะ ร้านซักอบรีดนี่ก็คืออาชีพหนึ่งนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการสร้างรายได้และการประกอบอาชีพ ครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนให้นักเรียนได้ทำก็คือ ให้นักเรียนอธิบายลักษณะของการสร้างรายได้ที่สุจริตของครอบครัวนักเรียนนะคะ พร้อมวาดภาพประกอบและตอบคำถาม สาม ข้อต่อไปนี้ก็คือ อาชีพของครอบครัวคืออะไร นักเรียนก็เขียนตอบนะคะ ลักษณะของการประกอบอาชีพ ลักษณะเป็นอย่างไร อย่างเช่นทำไร่ทำสวน นักเรียนก็บอกว่าบ้านนักเรียนทำไร่อ้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือที่มาของรายได้ของครอบครัว ก็คืออาชีพที่พ่อแม่นักเรียนทำนั่นเองค่ะ สำหรับวิชาสังคมศึกษาเรื่องการสร้างรายได้และการประกอบอาชีพวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ